ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวยยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่ง
มาใส่ได้เลยแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยได้ทำดินปลูกได้ ถ้าแบบมีสวนมีไร่แล้วก็มีรถตัดหญ้าด้วยนะครับสามารถตัดหญ้าได้ด้วย
คนสวยคนหล่อมาทางนี้เปิดทางสาระดีๆกับแนววิธีสาระทั่วไทยในรายการ
ครับ เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผมสนใจ
เกษตรศิวิ ไล
ชวนชิมหน่อยไหมครับคุณน้อย
โอ้ยผมกินไม่กินแล้วไม่ย่อย
กินแล้วไม่ย่อยนะอันนี้ไม่ย่อยไม่ได้ครับนี่กิ่งไม้ครับผม
อันนี้
นี่
อันนี้มาจากอะไรครับ
มาจากอันนี้มะม่วง
มะม่วง
ครับผม
ไปเอาอะไรหั่นครับ อีโต้
นี่ ไม่ใช่โอ้ใครจะไปใช้อีโต้ล่ะเขาใช้มีดปอกเปลือก
อ๋อเดี๋ยวนี้ฮิโนต้ามีปอกเปลือก
ใช่มีดปอกเปลือกต้นไม้ไม่ใช่
ต้นไม้ ปอกปอกก็ละเอียดขนาดนี้นะ
นี่ จอมเขมือบจอมเขมือบ
นี่นะนะ
นี่ตัวนี้
อืม
นี่ไหนไหนโชว์โชว์โชว์ โชว์
นี่จากจากท่อนนี้นะ
อ่าอย่างนี้นะ
กลายมาเป็นแบบนี้นะ
กลายมาเป็นแบบนี้เลย
ครับผม
อ่า
อืม
สุดยอด
สุดยอดโอ้นี่ก็เรียกว่ารวบรวมนวัตกรรมเลย
ใช่ครับ
มาโชว์ในงานเลย
ใช่นี่เรามาวันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นด้วย
มีโปรโมชั่นไงครับแจกถุงมือ
ฮะถุงมือเราก็แจก อ่ะถุงตึ๊ดๆเราก็แจก
ครับผม
ฮะ ถุงพลาสติกเราก็มี
อืม
อ่าแต่เรามีรองเท้าบูทให้ด้วย
ผมมีรองเท้าบูทด้วย
มีรองเท้าบูทให้ด้วยแล้ววันนี้มีราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วย
อ๋อเฉพาะในงาน
เฉพาะในงานวันนี้วันสุดท้าย
แต่ถ้าแบบเฮ้ยบางคนแบบเฮ้ย ชอบเธอแบบมาตรงมาจอง
มาเลย
ก็ได้ราคาพิเศษเหมือนกัน
อ่ามาในงานนะแต่ถ้าว่ามาไม่ทันจริงๆ โทรเข้ามา
อาจจะเป็น สายตรงเนาะ
อ่าโทรเข้ามาเลยแล้วบอกว่าขอจองสินค้ากระต่ายน้อยช้างน้อยช้างเล็กจอมเขมือบจอมเขมือบจิ๋วโทรเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะให้ราคาโปรโมชั่นในงานได้เลยขอให้จองภายในวันนี้
เสี่ยโอฬารทำไมตั้งชื่อเป็นกระต่ายน้อย ชื่อนู่นชื่อนี่
อ่ะ
ทำไมต้องอ้าเลยครับ
เพราะว่าผมอยากพูดมากเลยมันไม่ค่อยมีคนถามไง
เราเราไม่ได้เจอมานานนะ
ใช่หลายปีนะครับทำไมกระต่ายน้อยรู้ไหม
ครับ
กระต่ายมันวิ่งอยู่บนสนามหญ้าป่ะ อ่ามันน่ารักน่ารักกระต่ายมันอยู่บนสนามหญ้าไงเราก็เลยเรียกมันว่ากระต่ายน้อย
อ๋อครับผม อ๋อ
เออแล้วมันก็
มันอยู่บนสนามหญ้า
ใช่แล้วฟันมันก็จะแหลมๆใช่ไหม แทะหญ้า
มันก็แทะแทะแทะบดบดบด
อ่า พอบอกกระต่ายน้อยทุกคนจำได้หมดเลยวันนี้บอกรถตัดหญ้าปุ๊บกระต่ายน้อยวิ่งเข้ามาละ
อืม อืม
อ่า
ภาพก่อนเลย
ใช่แล้วอย่างเครื่องย่อยทำไมต้องจอมเขมือบ
ครับผม
เวลาเราใส่กิ่งไม้เข้าไปปุ๊บมันมันแบบเหมือนการ์ตูนอะตัวการ์ตูนที่มันมันมันแบบเขมือบแบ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 บมันอย่างนั้นเลย
อืม ครับผม
เวลาเราใส่ไม้ไปมันอย่างนั้นเลย
มเสียงดังไหมเสียงดังไหม
อ่า ดัง
ดังเนาะเพราะมันเพราะมันต้องใช้เรื่องของแรง
ต้องดังอยู่แล้ว ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใครบอกว่าเครื่องย่อยเสียงเบานะผมบอกเลยว่าตอ
อ่า
ตอมาก เพราะว่าคือ
ตอแหลม
ตอแหลมใช่ครับตอแหลม
ตอแหลม
คือ เราต้องยอมรับก่อนว่าการทำงานประเภทนี้มันมีเสียงดังเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไปกลัวไปรบกวนเพื่อนบ้าน
อืม
แต่ก็ต้องบอกผมมีเทคนิคให้
ครับ
เราก็ซื้อขนมครกซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้เขาก่อนตอนเช้าบอกว่า เดี๋ยววันนี้สายๆ
พี่ครับป้าครับเดี๋ยววันนี้ขอผมขอรบกวนใช้เสียงหน่อยนะ
เออ อ่าขอย่อยกิ่งไม้หน่อยนะครับอาจจะดังนิดนึง
ดี ดีกว่ามันเอาไปเผาเนาะอืมมาบดงี้มันจะเป็นปงเป็นปุ๋ยได้
ใช่ เขาก็เหม็นอีกเดี๋ยวก็มาบ่นผมอีกอ่านี้ผมแก้ไขปัญหาให้แล้วอ่ะก็คุยกันได้เพื่อนบ้าน
อืม อย่างอย่างวันนี้เขาเรียกว่าเศษจากส่วนของ
พวกกิ่งไม้ต่างๆที่เราตัดทิ้งเลย
นะ อืมไม่ว่าจะเป็นวัชพืชกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่
ได้หมดเลยได้หมดเลย
พอย่อยเขาเรียกว่าย่อยมาแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรต่อได้
อย่างแรกเลยคิดไม่ออกไปทำปุ๋ย
อืม
อ่าแต่ถ้าอยากได้ตังค์เอาไปทำดินปลูก
น้อง
อ่าเดี๋ยวนี้เขานิยมใช้ดินปลูกต้นไม้ไง
เอาเช้า
ถุงละสิบบาท
ตอนเช้าเอาขนมครกให้เพื่อนบ้าน
อ่า
พอหมักพอทำนู่นทำนี่เอาตรงนี้ไปแจกเพื่อนบ้านได้อีก
ใช่
อืมเห็นไหม
อ่า
เพื่อนบ้านก็มีกิ่งไม้ มาขอ
มาเอามาเดี๋ยวย่อยให้เออ
เอามาแจมได้ อืมวันนี้ชุมชนใหญ่ๆก็มาร่วมกันได้
ได้ได้ ได้ครับ
อืมไม่จำเป็นก็หนึ่งท่านซื้อก็ได้ในชุมชนหมู่บ้านก็ได้
ได้ อ่ะ ได้
เนาะ
อ่ะกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนก็สามารถซื้อได้อบตก็ได้อบจได้หมดเทศบาลได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการสร้างประโยชน์จากเศษพวกกิ่งไม้พวกนี้
ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญก็คือเราจะไม่เผา อ่านะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อครับคุณน้อย
ก็ผมก็มาเดินงานเนี่ยแหละครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงบูธสิบเก้ากันเลยครับผม
อยู่ไหนฮะ
เอ่อเสาสิบสี่เสาสิบสี่เนี่ยตรงกลางตัวนี้เลย
เสาสิบสี่นะครับ
ครับเสาสิบสี่ล็อกล็อกนี้เลยครับผม
ครับผม
ครับ โอเค
ว่าจะเดินไปหามาเจอก่อน
เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ ครับอ่ะ
ยิ่งทุ่งยิ่งรู้ ยิ่งรวย ยิ่งดูยิ่งรู้ยิ่งรวยคนสวยคนหล่อมาทางนี้เปิดทางสาระดีๆกับแนววิธีสาระทั่วไทยในรายการเกษตรสุวิไล นานาอาชีพนานาเคล็ดลับของพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยที่นี่รายการเกษตรสุวิไล โดยน้อยร้อยร้อยลายทีวี โดยน้อยร้อยลายทีวี
ตอนนี้เราอยู่กับบูธ HINOTA นะครับ กับเสี่ยโอฬารขอทักทายครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้นำน้องๆนะในเครือ
ครับ ใช่ครับ
มาโชว์นะครับ ขออนุญาตเลย
อ่า
รีวิวให้ผมหน่อย เมื่อกี้เจอกันคร่าวๆนะ มีบรรดาน้องเนินนี่นั่น
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันครับ
เอาบิ๊กก่อนเลย
ตอนนี้นะทาง HINOTA นะครับเราก็มีเจ้าที่เป็นแชมเปี้ยนของเราก็คือช้างน้อย ห้าจี
เออ
นะครับผมตัวนี้นะครับ
ช้างน้อยห้าจี นะฮะ
เป็นรถพรวนดินที่บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย อ่ะเราเคลมแบบนั้นเลยเพราะว่า
หนึ่งยังไงครับ
เรื่องของการทำงานนะครับประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นดินแข็งนะครับถนนลูกรังยันแปลงผักสามารถใช้คันนี้พรวนได้เลยคันเดียวได้ทั้งพรวนดินยกล่องกบโคนสาดดินชักล่องทำคลองไส้ไก่คันนี้คันเดียวจบ
ลดแรง
ลดแรงลดคนลดเวลา
อยู่ในเครื่องนี้เลย
เครื่องนี้คันเดียวจบเลย
ช้างน้อง ห้าจี
ช้างน้อย ห้าจี แน่นอนเลยครับ
อืม ครับผมโอ้รุ่นนี้นานยัง
อ่า โอ้ยตัวนี้ผมทำมา เจ็ดแปด ปีแล้วแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราเป็นแชมป์ทุกปี
ครับผม
เพราะว่ามันจะมีคู่คู่เอ่อเขาเรียกว่าคู่แข่งนะที่เข้ามาเนี่ยในตลาดเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าเคลมว่าดินแข็งทำงานได้
อืม อ๋อ นี่ดินคงดินแข็งเอาลุยหมด
เขาก็บอกว่าพรวนดินอย่างเดียว
อืม
อ่าพรวนดินมันพรวนดินอยู่แล้วเพราะมันคือรถพรวนดินถ้าคุณซื้อรถพรวนดินแล้วพรวนดินไม่ได้อย่าขาย
อืม ครับผม
แต่คุณต้องพรวนดินได้ทุกทุกหน้าดิน
เพราะหน้าดินมันมีแบบส่วนผสมไม่เหมือนกันนะแต่ละที่
คือลูกค้าครับเราอยู่ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นดินแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
อืม
อ่าบางที่ดินทรายบางที่ดินเหนียวใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันคือดินแข็ง
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องทำงานได้
นี่
นะครับ
อ่ะนี่ตีน้อย นี่ตีน้อย
อ่านี่นี่นี่อันนี้อันนี้ตัวใหม่ของเรานะครับตัวใหม่ของเรานะครับ
อืม เอ๊ะตีน้อยมันโตไวอะครับผม
นะครับ <laughs> เวลามันเร็วฮะอ่ะ
เวลามันเร็ว
ใช่ครับถัดมานะครับตัวข้างหลังนี้ตัวนี้ตัวนี้เลย
ครับผม อ่าถอยหลังมานี่
ตัวนี้
ติดพุง
อันนี้ช้างน้อยนะ
อ่าช้างน้อย อันนี้
ช้างเล็ก
ช้างเล็ก อันนี้เล็กจริงละ
อ่าอันนี้ช้างเล็กแล้วอันนี้เนี่ย
ต่างไงกับช้างเล็ก ช้างใหญ่ ช้างน้อย
ตัวนี้เนี่ยเป็นรถถากหญ้าได้
ตัดหญ้า
ถากหญ้า
ถากหญ้าคือแบบตัดให้เรียบ
ตัดคือตัดแต่ถาก
เอาออกไปเลย
อ้าวคุณน้อย สมัย ใช่ไหมอ้าวไปถากหญ้าหน่อยโยนจอบให้อันนึงจอบ
แงะแงะแงะ
จอบเออ มันไม่ได้ตัดหญ้า
ครับผม
มันคือถากหญ้า
อืม
อ่าแต่เราไม่ต้องใช้จอบแล้วเราใช้ตัวนี้เลยนี่นี่นี่ดูดูใบตัวนี้นี่เห็นไหม
หน้ามันใช่ไหมครับ
อ่ะมันเหมือนกับเราเอาจอบอะครับไปถากหน้าดินอะ อ่ะแล้วลากถอนลากถอนโคนออกหมดเลย
อืม
ไม่ใช่ตัดไม่ใช่ตัดนะ
อืม ครับผม ตัดหญ้าก็คือตัดหญ้าไป
อ่ะตัด
อันนี้ถากหญ้า
ถากหญ้าถอนรากถอนโคนออกหมดเลย
วัชพืชนะ
วัชพืชออกหมดเลย
ที่อยู่บนผิวดิน
เอาออกเลย
อืม
แล้วก็สามารถที่จะไปรื้อตอหญ้าด้วยอ่าบางทีเราเจอตอหญ้ากอใหญ่ๆอย่างนี้ อ่ะคือเราตัดปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่เพราะมันเป็นกอใหญ่ทำทำยังไงมันก็ไม่หายสักทีหนึ่ง
ครับ
เอาไอ้ตัวเนี้ยตีเลย หาย ทั้งรากทั้งโคนหายหมดเลย
ไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวอะไรที่มันใหญ่กว่าหญ้าก็เอาหมด
ใช่
แต่ขอให้มันอยู่บนผิวดินอะ
ใช่ครับตัวนี้คันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าในราคาหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทโคตรคุ้ม
อืม
โคตรคุ้ม
ครับผม
บอกราคานี้ฟังแล้วนี่โอ้โห อ่าตัดสินใจง่าย
ตัดสินใจง่าย
แล้วนอกจากนั้นนะพรวนดินได้ด้วย
ผมมีฟังก์ชันเพิ่ม
อ่าเปลี่ยน
ก็เป็น หัว
ใช่ พรวนดินได้ด้วย
อืม
เปลี่ยนชุดนี้ใส่ชุดนี้เข้าไปก็เป็นพรวนดินละอ่านี่ ไดหญ้าถากหญ้าแล้วก็พรวนดิน
ครับผม
คันนี้คันเดียว
อืม
อ่ะแต่ต้องบอกว่าสำหรับงานทั่วๆไปพรวนดินงานทั่วๆไปจะไม่พรวนดินเหมือนเจ้าช้างน้อย
ครับ
อ่าเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะทำแปลงผักเล็กๆใช่ไหมเราก็ใช้เจ้าช้างเล็กคันนี้ก็พอแล้ว
อื
หน้าฝนเอาไป
ม
ถากหญ้า นะพอเสร็จปุ๊บก็มาพรวนดินปลูกผักต่อเลย
ครับผม
อ่าคันนี้คันเดียว
อ่ะเสี่ยโอฬารครับ Hinota อันนี้ต้องจำเป็นไหมฮะต้องเป็นแบบหน้าดินที่เป็นแห้ง
ไม่จำเป็น
หน้าดินเปียกอ่ะ
ได้
อืม
อ่าแต่เราจะไม่เน้นในเรื่องของการไปทำอ่าไปเขาเรียกไปไถนาไปตีนา
อืม
อ่านะครับตัวนั้น
อื
อ่า
มครับผมนี่ก็คือ
ครับ
ช้างเล็กอันนี้ช้างน้อยแล้วมีช้างใหญ่ไหมฮะ
ครับ ไม่มีแล้วครับผมมีสองช้าง
ครับผม อืมให้รู้จักให้ให้เขาเรียกว่าครบเครื่องละ
อ่า ใช่แต่แต่
แต่ด้วยครับ
ยังมีกระต่ายอีก อืม
อืมจากช้างแล้วมาเป็นกระต่ายแล้ว
ใช่
กระต่ายนี่มันหน้าที่อะไรฮะ
ตัดหญ้า อะตัดหญ้าแล้ว
ตัดหญ้า มันบดได้ด้วยไหมฮะ
บดด้วย
บดด้วยตัดด้วย
ตัดด้วยสับด้วย
สับอีก
อ่า
โอ้มันไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวได้อย่างงี้
อ่า
ต้นมงต้นไม้ได้ไหม
ต้น ต้นกระถินประมาณนิ้วโป้งตีเลยตัดเลยแล้วมันสับละเอียดเลย
อืม ครับผม
อ่าเจ้าตัวนี้ครับ
นี่นะเจ้ากระต่าย
กระต่ายน้อย
กระต่ายน้อย
อ่าหรือหลายๆท่านก็รู้จักว่ารถตัดหญ้าใบวายนั่นเอง
ทำไมครับเป็นใบวาย
อ่ะนี่ฮะต้องดูด้านหน้า
อืม
ต้องดูด้านหน้า
ครับ
อ่าเห็นยังเป็นใบวาย อ่าหรือเราจะเรียกอย่างเป็นทางการว่า flail mover
อืม
ตัว flail mover เนี่ยก็คือเป็นใบตัดแบบเหวี่ยงคือใบตัดแบบเหวี่ยงเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถตัดหญ้าและสับหญ้าด้วย
ในตัว
ในตัวคือถ้าเราปกติตัดหญ้าปุ๊บเราต้องไปเอาหญ้าที่มันล้มเนี่ยออกใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องตัดเสร็จปล่อยมันทิ้งเลยเดี๋ยวมันกลายเป็นปุ๋ย
อืม
เพราะเราสับมันละเอียดแล้ว
อืม ครับผม
อ่า
เสี่ยโอฬารครับทำไมไม่เอากระต่ายน้อยกับช้างเล็กรวมกันนะ
ครับ อ่า ใจเย็นๆใจเย็นๆผมยังมีอีกเยอะ อ่า
อืม รวมกันได้แต่อยากให้มีนวัตกรรมอะไรที่มัน อำนวยความสะดวกยิ่งกว่านี้
คืออย่างนี้ถามว่ารวมกันได้ไหมผมเคยทำรวมกันแล้ว
ครับ
แต่ว่าคำว่าระหว่างรถตัดหญ้ากับ ตัวเนี้ยนะครับมันทำงานเนี่ยมันเป็น forward กับ reverse มันทำงานไม่เหมือนกัน
อืม
อ่ะถ้าเป็นตัวไดหญ้ามันหมุนเดินหน้าแต่ถ้าเป็นตัวตัดหญ้ามันหมุนถอยหลัง
อืมอืมกระบวนการทำ
งงนะสิ กระบวนคือถึงนี้ถ้าเราเอา ตัว ไดหญ้าไปตัดหญ้า
ช้างเล็ก
มันตัดได้ไม่เนียน
อืม
เท่ากับตัวนี้
อืมอันนี้ก็เรียกถอนรากถอนโคนเหมือนกัน
ใช่ คือมันมันตัดหญ้ามันจะเป็นแหลมๆบดด้วย
แล้วก็บดด้วย อืมฮึ
อันนี้อ่ะตัวนี้นะครับงานตัดหญ้าต้องเป็นเจ้ากระต่ายน้อย อ่าตัวนี้เราตัดได้ตั้งแต่สนามฟุตบอลสนามหญ้าสนามกอล์ฟสนามหน้าบ้านสนามหลังบ้านในสวน พื้นที่รกร้างว่างเปล่าที่เรามีแต่หญ้าขึ้นหนาๆอ่ะเอาเจ้าตัวเนี้ยลุยเลย
มันก็เรียบสวยงาม
ใช่ตัวนี้ลุยได้เลย
แต่ถ้าจะเรื่องกำจัด
กำจัดวัชพืชเอาแบบถากถอนรากถอนโคนช้างเล็ก
อืมไม่ต้องไปห่วงหน้าสวยแต่ว่าเราเอาเรื่องของความเรียบร้อย
ตัวนี้ ใช่ครับ ถูกต้อง
กำจัดหมดทุกสิ่งทุกส่วน
ถูกต้องครับ
อืมแต่ถ้าจะครบเครื่อง
อ่า เจ้าช้างน้อย ห้าจี ครับผมตัวนี้เลยใช่
ต้องมี ห้าจี นะของฮิโนต้า
อ่า
ครับผมอ่ะอันนี้นะครับ ช้างน้อย ห้าจี ช้างเล็ก
ครับ
กระต่ายน้อย
ครับ
และนี่อะไรครับผม
อ่านี่ครับนี่
กระรอก
ไม่ครับ นี่ฮะดู
อันนี้คือทรง
อันนี้คือท่อนไม้ครับกิ่งไม้นะครับ
อ่า ครับ
เราจะมาใส่เจ้าตัวนี้ นี่ แล้วมันออกออกมาเป็นแบบนี้
อ่าโอเค ที่ที่แนะนำเมื่อกี้สามตัวนะน้องๆสามตัวนี่คือเรื่องของ เล็กๆน้อยๆอืม
เป็นเครื่องในการตัดหญ้าพรวนดิน แต่อันเนี้ยคือเราจะมีพวกเศษกิ่งไม้นะครับที่เราเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บกองทิ้งไว้ไม่รู้ไปไหนต้องเผาใช่ไหมวันนี้เขาไม่ให้เผาลด พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เรามาย่อยทำปุ๋ย
เราจะเรียกชื่อย่อๆเขาไหม
ตัวนี้นะฮะเราเรียกว่าจอมเขมือบ
จอมเขมือบ
ใช่
อืม
จอมเขมือบเลยตัวนี้เลยนี่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเรารู้ว่าปัญหาในเรื่องของการเผามันมีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกิ่งไม้ต่างๆพวกนี้เวลาเราตัดแต่งกิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมาทำประโยชน์ได้เราสามารถเอามาทำปุ๋ยได้เราสามารถเอามาทำดินปลูกได้ตัวนี้เลย
ครับผม อืม อืม
นะครับเจ้าจอมเขมือบแล้วมันออกมาเนี่ยคือมันย่อยได้ละเอียดนี่คือจุดเด่นของมันย่อยได้ละเอียดสามารถเอาไปหมักปุ๋ยใช้เวลาแค่สิบห้าวันหรือสองสัปดาห์เราก็ได้ปุ๋ยมาใช้ละ
บางท่านก็แล้วโอ้พอพอพอกำจัดแล้ว
ครับ
มาบดละเอียดแล้ว
ครับ
ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็ไปทำเป็นเรื่องปุ๋ยได้
อ่าแต่ถ้า
อืม
เราอยากเพิ่มมูลค่าเราไม่อยากทำปุ๋ยละเราอยากทำดินปลูกเดี๋ยวนี้ดินปลูกขายถุงละยี่สิบบาทนะ
อืม ครับผม
อ่าถุงนิดเดียวยี่สิบบาทแล้วถ้าเราเอากิ่งไม้ที่เราทิ้งทิ้งทิ้งเนี่ยเอามาผสมในดินที่เอาไปปลูกต้นไม้เนี่ยเอามาแพ็คใส่ถุงขายได้รายได้อีก
ครับ ก็แบ่งปันให้ชุมชนได้ด้วย
ถูกต้อง
อืม ได้มิตรได้มิตร
อ่านะครับ
ก็เรียกว่าอ่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่พอเป็นมิตรกับผู้อยู่ร่วมกันด้วย
ใช่ ใช่ แล้วผมจะบอกเลยนะตอนนี้นะในหน่วยงานต่างๆนะติดต่อเราเข้ามาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานอบตนะครับหน่วยงานอบจเทศบาลมหาวิทยาลัยหมู่บ้าน
ครับ ครับ
กำลังตามหาเจ้าจอมเขมือบตัวนี้
อืมอ่าชื่อมันว่า
จอมเขมือบ
เรียกกระจอมเขมือบเลย
จอมเขมือบเลยหรือเครื่องย่อยกิ่งไม้
อืม อ่าดูย้อนกิ่งไม้ง่ายๆ
อ่า ครับ
ต้องฮิโนต้าด้วย
แน่นอนครับผมเพราะว่า
อืมครับผมอ่ะเรื่อง
เราเนี่ยต้องบอกว่าเราตั้งใจนะฮะเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อจะพัฒนาเครื่องจักรกลเกษตรเครื่องจักรกลเกษตรขนาดเล็กเราต้องการเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับผม
อ่าเราต้องทำการวิจัยอย่างหนักเพื่อที่จะได้สินค้าที่ดีที่สุดสำหรับเกษตรกรครับ
อืม ทำไมต้องเป็นที่หนึ่ง เพราะความเป็นที่หนึ่งจะได้ประโยชน์จากผู้ใช้สูงสุด
ใช่แล้วต้องบอกนะคนที่จะบอกว่าเป็นที่หนึ่งใช่หรือไม่ใช่นะเป็นที่หนึ่งหรือเปล่าคือคุณครับ
อืม คุณเท่านั้นนะ เป็นผู้การันตีให้นะอืม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ความเป็นที่หนึ่งนี่ก็ยาวนานต่อเนื่องนะต้องขอขอบคุณลูกค้าด้วย
ใช่ครับ ครับ
ครับผมหาช่องทางต่างๆ ที่จะติดต่อเรื่องราวของฮิโนต้า
อ่าเรามีทั้งใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok นะครับพิมพ์ว่า HINOTA Thailand
ครับ
นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ HINOTA Thailand ครับ
บอกหมดทุกสัตว์ทุกส่วนเรื่องการรีวิว
อ่าใช่เลย
แล้วก็เรื่ององค์ความรู้ด้วยทางด้านเกษตรตอนนี้มีแนวทางไงบ้าง
ใช่ครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีโครงการฮิโนต้าโมเดลนะครับหนึ่งครัวเรือนหนึ่งพืชมูลค่าสูง
อือหือ
อ่า
ครับผม
ตอนนี้เราเผชิญกับปัญหาเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำ
ครับผม
เราไม่รู้จะปลูกอะไรละเพราะปลูกไปก็เจ๊ง
อือหือ อืม
ใช่ไหม
ครับ
แต่วันนี้เรามีทางเลือกใหม่
เจ๊งไงครับ ผลผลิตไม่ดีหรือไม่มีช่องทางขาย
ดูสิฮะวันนี้ราคาข้าวครับยังไม่ทันปลูกก็ขาดทุนแล้ว
อืม
สี่พัน กว่าบาท
ครับ
อ่าเกวียนหนึ่งก็ สี่พัน กว่าบาทแล้ว ห้าพัน กว่าบาทแล้วผมถามว่าคุณจะไปแข่งขันได้เหลืออะไรต้นทุนคุณก็ สี่พัน กว่าบาทแล้ว
อืม
อ่า
แล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาฮะ
เราต้องมามีพืชเขาเรียกว่าพืชอีกตัวหนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าเป็นพืชรองอ่าที่สามารถมีช่องทางการตลาดได้
สร้างมูลค่าให้ได้
สร้างมูลค่าให้ได้แล้วเรามีแล้วนะครับ
อืม มันก็เรียกว่าเป็นการต่อรอง
ไม่ใช่ครับเราไม่ได้การต่อรองคืออย่างนี้นะฮะวันนี้เนี่ยพืชมันมีหลากหลายอ่ะเราไม่ได้กินข้าวอย่างเดียว
ครับ
ถูกป่ะเราได้มีทั้งผักผลไม้อ่ะแล้วมันมีตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจที่วันนี้ตลาดกำลังให้ความนิยม มะเขือเทศกินสด
มะเขือเทศกินสด
อ่า
อืม
ใช่
แล้วมูลค่าก็ดีด้วย
โลหนึ่งหลายร้อย
อืม
แล้ววันนี้เราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเพราะของมันน้อย
ของหายาก
ของหายาก
แล้วถ้าเกิดต่อไปเราทำของมันหาง่ายขึ้นมา
อย่าเพิ่งไปคิดถึงตรงนั้นเราคิดถึงตรงนี้ก่อนคุณจะปลูกยังไงให้มันอร่อย
เออ
คุณอย่าไปคิดว่าโอ้ยคุณยังไม่ได้ทำเลย
ใครก็ปลูกได้ แต่ปลูกยังไงให้คุณภาพดี
ปลูกยังไงให้คุณภาพดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะเรามีเขาเรียกว่าเป็นตัวชี้วัด นะครับหรือ indicator ก็คือทำการทำเกษตรแบบ สอง คิว
สองคิวนะคิวแรกคือ
สองคิว คิว แรกนะครับก็คือเรื่องของ quality
อืมคุณภาพ
คุณต้องมีมาตรฐานคุณถึงจะได้คุณภาพ
ครับผม
ถูกไหมถ้าคุณไม่มีมาตรฐานทำทำทำซีซัวทำไปเนี่ยผมถามว่าแล้วคุณภาพคุณอยู่ตรงไหน
อืม
รดน้ำบ้างไม่ใส่ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่บ้างผมถามว่าแล้วคุณภาพคุณจะสม่ำเสมอแบบไหนเพราะฉะนั้นเราต้องมีมาตรฐาน
อืม
พอคุณมีมาตรฐานคุณทำได้ตามมาตรฐานมันจะออกมาคือคุณภาพครับ
ครับ
นี่คือ คิว ที่หนึ่ง
อืม
อ่ะถัดมาครับเราต้องมาดู
คิวสอง
คิว สอง quantity
อืม
ปริมาณเป็นไปที่ตลาดต้องการ
ครับ
อ่ะอย่างวันเนี้ยผมยกตัวอย่างราคาข้าวทำไมถึงตก ทำไมราคาข้าวถึงถูกแม่ง เพราะว่าปริมาณ supply หรือปริมาณข้าวสต็อกของข้าวเนี่ยมันล้นโลก
อืม
หมายความว่าข้าวมันมีเยอะกว่าคนกิน
ครับผม
ราคามันก็ถูกไง
โอ้โห
เห็นไหมมันคือเรื่องของปริมาณที่มากกว่าตลาด
อันนี้แค่ยก ยกก็เรื่องของปัญหานะ นี่ยังไม่ปลีกย่อยเรื่องของสัดส่วนต่างๆนะ
ใช่
ไหนจะพันธมิตรร่วมกันอีก
ใช่ครับ
ช่องทางแบบนี้ องค์ความรู้แบบนี้ อยากมาร่วมเนี่ยครับ ต้องทางไหน
ติดต่อมาได้ที่ HINOTA Thailand ทุกช่องเลยครับหรือเข้ามาที่ Line แอดก็ได้นะครับ HINOTA ที เอช นะครับ
อ่ะ กิจกรรมแบบนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วนะครับผมย้ำชื่ออีกที
เริ่มแล้วครับโดยเฉพาะ ฮิโนต้าโมเดลหนึ่งครัวเรือนหนึ่งพืชมูลค่าสูง
นี่ มาร่วมกันเนาะก็มีหลากหลายฝ่าย
ครับ ใช่ครับตอนนี้มีหลายปาร์ตี้เข้ามาร่วมกันเลย
ครับผม แล้วก็รวมถึงบรรดาเนี่ยครับ การแนะนำรีวิวเนาะ เรื่องของการดูแลหลังการขาย
ใช่ เรามีรับประกันสินค้าอยู่แล้วนะครับหนึ่งปีนะครับแล้วมีอะไรครบทุกชิ้นและที่สำคัญที่สุดนะครับเรามี on-site service คือบริการถึงบ้านท่าน
โอ้โห แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเนาะ เพราะว่าคุณภาพมันดี
นานๆที ต้องบอกอย่างนี้ว่ามีไปเราต้องเบอร์บางทีลูกค้าเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยกเครื่องมาหาเราได้
อืม
ถึงแม้ว่าจะเลยระยะเวลาหนึ่งปีไปแล้วเราก็ต้องไปหาลูกค้า
อืม
ใช่ครับเพราะนี่ถือว่ามันคือหัวใจการบริการลูกค้าครับ
นะก็เรียกห่วงใยลูกค้านะ ทั้งก่อนขายและหลังขาย
ใช่
เหมือนกับลูกของเรา
ใช่ครับผมเหมือนเหมือนเป็นญาติเลยเพราะว่า
อันนี้คนไหนนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว คนโตเล็ก
คนเล็กนะฮะ
คนเล็กเหรอ มันยังมีโตกว่านี้อีกเหรอ
เนี่ย
อ๋อ นี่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 คนโตนะฮะ เรียกว่าถอดแม่พิมพ์นี่
โมโมทาโร่
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับผมเอาละครับผมนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆนะ
ครับ
ก็ทุกทุกเรื่องราวข้อมูลก็ติดตามทุกช่องทางของฮิโนต้า
ครับ ครับ ครับ
นะครับผม อ่ะบรรยากาศของการจัดงานหน่อยฟาร์มเอ็กโปเป็นไงบ้าง
งานฟาร์มเอ็กซ์โปปีนี้นะครับผมบอกว่าคนมาเยอะนะครับแล้วพื้นที่ปีนี้เนี่ยใหญ่กว่าปีที่แล้วเนี่ยสองเท่าตัว
อืม
นะครับแล้วคนก็มาเยอะกว่าปีที่แล้วต้องบอกว่าและที่สำคัญที่สุดคือฮิโนต้าครับ มี เอฟ ซี มาทักเราตลอดเวลาเลย
อืม
บูธฮิโนต้าเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะไม่ได้ลุมกันนะแต่ทุกคนที่มาเนี่ยเป็นครอบครัวเดียวกับฮิโนต้าเลย
ครับ โอ้คนคนเขาไม่ได้
เป็น เอฟ ซี มาเลย
เพราะว่าทางมันตัน
ใช่
ไม่ใช่ทางตันนะ
นะครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า
คน คนผ่านมาก็รู้เหตุมาเขาเรียกว่ารู้จักอยู่แล้ว
ใช่คนที่เดินผ่านมาเนี่ยรู้จักฮิโนต้าอยู่แล้วผมเดินไปทักบูธไหนเขาบอกฮิโนต้าเขารู้จักหมดเลยอ่างานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานรวมตัว
อืม
เอฟ ซี ฮิโนต้าด้วย
ครับ
อ่า
ไงก็ฝากนะฮะเรื่องราวดีๆนะจากใจนะครับของผู้บริหารนะครับเสี่ยโอฬารนะ
ครับ
ในนามฮิโนต้า
ครับ
ก็อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยประจานานนะก็นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็องค์ความรู้ด้วยนะฝากติดตามและเป็นกำลังใจครับกับทีมงานทุกท่าน เสี่ยโอฬารแห่งฮิโนต้าครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวย ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวยคนสวยคนหล่อมาทางนี้เปิดทางสาระดีๆกับวิธีสาระที่ทั่วไทยในรายการเกษตรศิวิไล พบกับนานาอาชีพนานาเคล็ดลับ ของพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทย ที่นี่รายการเกษตรศิวิไลโดยน้อยร้อยลา โดยน้อยร้อยลา ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวย ยิ่งได้ดูยิ่งรู้ยิ่งรวยคนสวยคน